สวัสดีค่ะ บลูธมนพัฒน์วัฒนธนชัยค่ะ อายุ 32 ปี อดีตพยาบาลวิชาชีพ ตอนนี้นะคะทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะได้ออกมาไลฟ์สร้างตัวตนผ่าน Facebook ส่วนตัว ปัญหาของบูนะคะ บูรู้สึกประหม่ากล้องทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ออกมาไลฟ์ทุกครั้งคือไม่มีความมั่นใจนะคะ กลัวแล้วก็ไม่กล้าสบตากล้องเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมทุกครั้งเลยที่ออกมา แล้วก็ ออกมายังไงก็ได้ค่ะ แค่ตัวเองได้ออก คือออกแบบไร้ทิศทางออกมาแบบไร้เป้าหมายจริงๆค่ะ และในวันนั้นคือบูตัดสินใจเอาตัวเองเข้ามาเรียนกับคุณครูพี่หญิงนะคะ ในคอร์สพูดไลฟ์นะคะ เพราะตัดสินใจแล้วค่ะว่าอยากจะสำเร็จกับธุรกิจออนไลน์ แล้วมองเห็นความสำคัญในเรื่องของการออกมาไลฟ์ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้เรียนนะคะ ก็มีความประทับใจในวันที่ไปเรียนสดมากๆเลย เรียนแบบเจอตัวคือได้รับพลังแบบเต็มๆค่ะ แล้วก็คุณครูคือให้ทุกอย่างที่ให้ได้ สอนทุกอย่างที่สอนได้ แล้วก็ทุกคำที่พูดออกมาคือเราไม่ต้องแปลซ้ำ เราเก็ตทุกคำค่ะ แล้วก็ได้มีการทำเวิร์กช็อปในช่วงที่เรียนด้วย เราก็เลยได้เอาความรู้สดๆเนี่ยได้เอามาใช้ ในการไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่บูได้เรียนไปแล้วคือเอาเทคนิคเอาความรู้ทุกอย่างมาปรับตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องภาพลักษณ์นะคะ เรื่องการพูด เรื่องความมั่นใจ เรื่อง mindset ในการออกมาไลฟ์นะคะ ทุกอย่างเลยจริงๆ แล้วก็บูเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของคุณครูพี่หญิงนะคะ ในช่วงที่บูเริ่มต้น ที่จะลุยกับธุรกิจออนไลน์แบบเต็มตัวค่ะ แล้วบูปรับภาพลักษณ์ปรับทุกอย่างในการออกมาไลฟ์ทำให้บูสร้างทีมงานได้นะคะ แล้วก็ทีมงานบูก็กำลังเติบโตมากๆเลยนะคะ ก็ฝากถึงสำหรับคนที่กำลังลังเลที่จะตัดสินใจเรียนนะคะ ก็ลองคิดกับเป้าหมายของตัวเองดูนะคะ ของบูเองนะคะ ก็คิดแล้วว่าอยากจะสำเร็จกับธุรกิจนี้นะคะ แล้วจะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าเราเดินทางเส้นนี้โดยที่เรามีเข็มทิศนำทางนะคะ อยากจะฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ